โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์แต่ละทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ถ้าเห็นแล้วถึงกับต้องว้าวเลยดีกว่านะครับเนาะก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยนะครับเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปีแล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Clover M Free Fire อาร์ วี และรวมไปถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนของกลุ่ม Black Clover M อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายและเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันนะครับโอเคมา อ่ะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูสิ่งที่น่าสนใจก่อนแล้วกันนะครับอันนี้เป็นการโปรโมทของ Garena จริงๆเลยนะครับอ่าโปรโมทให้ดาวน์โหลดเกมใช่ไหมซึ่งถ้าเราดูดีๆเนี่ยนะครับมีจักรพรรดิเวทมนต์ทุกคนอยู่ในนี้เลยก็คือเป็นองค์แรกใช่ไหมอ่าจักรพรรดิเวทมนต์องค์แรกเลยแล้วก็จูเลียสคนล่าสุดนะครับแล้วก็น้องหัวชมพูเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่าคนที่ที่เท่าไหร่นะน่าจะคนที่ยี่สิบเจ็ดปะนะครับแล้วก็ไอตัวนี้เป็นตัวร้ายของ The Movie ใช่ไหมซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยเห็นแล้วก็คิดว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะเข้าหรือเปล่านะครับส่วนตัวคิดว่าน่าจะมีเพราะว่าสี่ตัวละครเนี้ยเป็นตัวละครตามเนื้อเรื่องทั้งหมดเลยซึ่งในตัว The Movie เนี่ยก็นับว่าเป็น canon เหมือนกันถูกไหมนะครับใน The Movie เนี่ย มันเป็นช่วงก่อนที่จะเจอกับศึกตัวของปีศาจตัวแรกถูกไหมนะครับนะแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวของญี่ปุ่นเนี่ยก็มีการโปรโมทพวกนี้เหมือนกันแต่ยังไม่ได้มีตัวละครถ้าเราไปดูเนี่ยนะครับตัวของ patch เนี่ยมันจะเป็น patch ที่สองก็คือเป็น patch ของลิสและก็ฟาน่าซึ่งมาพร้อมกันกับลิสเลยแต่ว่ามันจะเป็น patch สองจุดห้า ซึ่ง patch สองจุดห้า เนี่ยจะเป็น patch ที่เอาชาลอตตัวของตู้ Step Up มาแล้วก็กิจกรรมจะมีการโปรโมท The Movie Black Clover ด้วยนะครับเนาะซึ่งสังเกตครับว่ามันจะมีตัวของจักรพรรดิเวทมนต์จูเลียสเนี่ยร่างเด็กแล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นตัวที่ ไอตัวจูเลียสเนี่ยโดนพาโทรี่แทงตายใช่ไหมนะครับก็คือเป็น แบบว่าจูเลียสการละครนั่นแหละนะครับมันก็ยอมยอมตายไปงั้นแหละนะหลายๆคนบอกว่าเอ้ยจูเลียสมันสู้ไม่ได้มันคือ last boss นะครับ มันแกล้งตายไปงั้นแหละนะครับเนาะก็หลักๆเนี่ยก็เลยกลับกลายมาเป็นตัวของร่างเด็กใช่ไหมแล้วก็คราวนี้นะครับก็คือมีตัวของจักรพรรดิเวทมนต์เนี่ยที่เรียกได้ว่าโดนจูเลียสเนี่ย รัฐประหารแล้วกัน <laughs> ก็คือคนนี้ใช่ไหมนะครับคนนี้แหละนะครับเป็นคนที่ก่อนหน้าจูเลียสใช่ไหมครับนะก็คือคนเนี้ยแบบว่าโดนจูเลียสส่งไปในอดีตมั้งนะคือผมต้องขอย้ำนะว่าผมไม่ได้ดู The Movie แต่ผมอ่านมังงะมาอยู่นะครับแล้วก็ผมเนี่ยดูแค่ตอนตัวอย่างของมันใช่ไหมแล้วก็ไอเนี้ยมีแบบ skill อ่าเวทมนต์กุญแจที่สามารถเหมือนกับแบบก๊อป skill คนอื่นได้ประมาณนั้นแล้วก็เผอิญว่าเขาพาตัวของแบบว่าจักรพรรดิเวทมนต์คนอื่นเนี่ยมาอีกสามคนรวมเป็นสี่คนก็คือเรียกได้ว่าตัวตึงหมดเลยนะครับเนาะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวละครสี่ตัวเนี้ยผมว่ามีโอกาสเข้าเหมือนกันแต่อย่างที่บอกมันตามไทม์ไลน์เนื้อเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยตัวละครพวกนี้ยังไม่เข้าแน่นอนเผลอๆเนี่ยใช้เวลาอีกประมาณสองปีนะครับเพราะว่าปกติญี่ปุ่นเนี่ยจะอัพตัวละครใหม่ทุกๆสิบสี่วันซึ่งตัวละคร patch ต่อไปเนี่ยจะเป็นซีซั่นเจ็ดซึ่งประกาศมาแล้วว่าน่าจะเป็นยามิร่าง bad boy และก็ตัวของลักซ์ร่างชุดคุณหนูต่อจากนั้นเนี่ยน่าจะเป็นตัวของเจอ่าเลออนนะครับหรือว่าเจอ่าเมเลโอเลนานะตัวนี้เนาะใช่ไหมนะครับที่เป็นพี่ของเฟอร์โกเลียนนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นของอ่าหัวหน้าหน่วยผู้หญิงที่แบบเป็นน้องน้องชอบหลับอ่ะอ่าหัวหน้าหน่วยความฝันนะครับตัวนั้นผมจำชื่อไม่ได้นะเพราะว่าอ่าเจ๊ใหญ่เลออนกับตัวของหัวหน้าหน่วยความฝันเนี่ยโดน spoil มานานมากแล้วนะครับประมาณ สองถึงสาม เดือนเลยนะคิดว่าน่าจะเข้ามา patch ต่อจากซีซั่นเจ็ดประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครพวกนี้น่าจะไล่ตามมาเรื่อยๆเพราะว่ามันเป็น canon ตามเนื้อเรื่องอยู่เพราะฉะนั้นอาจจะอีกนานแล้วก็ในปัจจุบันยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรอไปแล้วกันเผื่อใครอยากเอ้ยอยากเล่นตัวของจักรพรรดิเวทมนต์คนแรกว่ะนะครับก็ต้องไปรอเจอตอนที่แบบว่าตัว พวกแอสตาเนี่ยไปสู้กับปีศาจคนแรกเนาะเพราะว่าตัวของน้องนกใช่ไหมนกที่อยู่หัวแอสตาเนี่ยมันจะไปปลุกราชาเวทมนต์คนแรกมาแล้วก็มาร่วมสู้ด้วยกับตัวของจากอาของราชาเอลใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องรอตอนนั้นเลยน่าจะอีกนานนะครับเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้ละกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูตามไทม์ไลน์เนี่ยน่าจะอีกนานแต่มีโอกาสเข้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีนะเออเผื่อใครแบบเอ้ยคิดว่ามันจะมาเร็วๆนี้หรือเปล่าก็คือไม่มีแต่หลายๆคนอยากให้มีมากนะครับเพราะว่าอยากได้น้องหัวชมพู <laughs> อยากได้น้องหัวชมพูคนนี้มากนะก็เรียกได้ว่าใครเป็น main น้องเนี่ยบอกหน่อยละกันแต่ว่าผมมองว่าคนน่าจะอยากได้องค์หนึ่งมากกว่านะครับเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันนะครับแล้วก็คอมเมนต์ด้วยละกันว่าคุณอยากได้ราชาเวทมนต์คนไหนให้เข้าเกมก่อนนะเป็นตัวแรกแล้วกันนะครับก็คือสามตัวเนี้ยอยากให้ใครเข้าเพราะว่าจูเลียสมันเข้าแล้วไงใช่ไหมครับก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ